ครับสวัสดีครับนักเรียน IP2 ที่น่ารักทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้กับวิชาดนตรีเมโลเดียน นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝึกระบบนิ้วมือ สรุปให้คล่องเลยแต่อันนี้อาจจะมี เพิ่ม นิดหนึ่งคือเน้นการยกนิ้วมือเป็นระบบ ไปสู่เสียงสูง นะครับเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับเพลงนี้มีชื่อว่า The Saints Go Marching In <laughs> นะครับ The Saints Go Marching In นะครับ ทำนองอาจจะคุ้นๆกันดีนะครับ เดี๋ยวมาดูโน้ตกันช้าๆ นะครับระบบนิ้วมือเช่นเดิม นะครับสำหรับ IP2 นี่หลายๆคนนี้คล่องแหละ นิ้วมือน่าจะคล่องแล้วโดเรมีฟาซอน เราสรุปแต่คราวนี้เรา เป้าหมายของเราเพลงนี้ เราจะเน้นว่าให้รู้จักยกนิ้วมือเป็น ระบบไปเลยไปสู่เสียงสูง เราจะได้สามารถเล่นเสียงสูงได้คล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า จะทำกันอย่างไรเพราะบางคนอาจจะงงเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรครับช้าๆพอเข้าใจแล้วไม่ยาก สบายมาก IP2 น่ารักทุกคนงานที่ส่งมาส่วนใหญ่ เยี่ยมเลยครับครูให้คะแนน เต็มเกือบเต็มเกือบเต็มสูงสูงอะไรส่วนใหญ่ พอตั้งใจแล้วก็ส่งงานกันมาดีมาก มาดูนะครับพร้อมอย่าง มาร้องโน้ตก่อนเลย ช้าๆเดี๋ยวครูเขียนโน้ตไว้ พร้อมกันเลยโน้ตไม่เยอะนะครับเพลงนี้แต่เราเน้นเล่นสองรอบ รอบที่สองนี่เราไปเสียงสูง เน้นตรงนี้ แต่ก็ยกมือเป็นระบบขึ้นไปเลย โน้ตเหมือนเดิมแต่เราเน้นฝึกเสียงกลางกับเสียงสูงให้คล่อง โอเคนะครับพร้อมนะครับ ครูจะร้องโน้ตให้ฟังให้เข้าใจจังหวะก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกัน เตรียมตัวเพลงนี้เริ่มจังหวะที่หนึ่งก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งโด มีฟาซอน โดมีฟาซอน โดมีฟาซอน มี โด มี เร มีมีเรโด โดมี ซอนซอนฟา มีฟาซอนมี โด เรโด จังหวะต้องลงเป๊ะๆนี่กูช้าๆก่อนนะจริงๆแล้วมันจะ1 2 3 4 1ประมาณนี้ นี่เมื่อกี้ครูช้าๆให้เข้าใจเอาพอเข้าใจจังหวะนะครับอ่ะตอนนี้เริ่มเล่นจังหวะ ลองโน้ตให้เข้าใจก่อนโอเคนะครับอ้าวเตรียม 3 4 1 โดมีฟาซอน หายใจ โดมีฟาซอน2 3 4โดมีฟาซอน มี โด มี เร มีมีเรโด โดมีซอนซอนฟา มีฟาซอนมี โด เรโด3 4 1แล้วก็เริ่มวนใหม่ สองรอบพอไปเที่ยวที่สองนี่ขึ้นเสียงสูง ตอนแรกเล่นเสียงกลางก่อนเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมันก็เอ๊ะเสียงกลางอะไรเสียงสูงอะไร อย่าเพิ่งงงไม่ยากเสียงกลางเราก็เล่นปกติอยู่เลยตรงนี้ฮะโดเราเริ่มตรงนี้เห็นไหมครับเราก็วางนิ้วโดเรมีฟาซอน พอรอบสองเรายกมือนิ้วมือชุดเดิมเนี่ยเราก็ยกมานี้เสียงสูงโดเรมีฟาซอน เช่นเดิม โน้ตเหมือนเดิม เล่นสองรอบแต่เขาเรียกว่า octave ช่วงเสียงต่างกัน คือเสียงกลางและเสียงสูง เขาเรียกว่า1 octave ช่วงห่างกัน8ช่วงเสียง แต่โน้ตเดียวกันครับแต่เพียงว่า เลนส์เขาเรียกช่วงเสียง มันสูง ต่ำต่างกัน โอเคนะ พอเข้าใจ ดู วางนิ้วมือโดเรมีฟาซอนเหมือนเดิม ส่วนใหญ่ได้แล้ว เพียงแต่มีบางคนอาจจะงงเอ๊ะอะโอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆฝึก ช้าๆครับ เดี๋ยวครูลองโน้ต เมื่อกี้พอเข้าใจนะเตรียม1 2 3 4 1โดมีฟาซอน3 4 1โดมีฟาซอน3 4 1โดมีฟาซอน มี โด มี เร 3 4 1 มีมีเรโด โดมี ซอนซอนฟา มีฟาซอนมีโด เร โด 2 3 4 1 โดมีฟาซอน ย้ายนิ้วมือมาเห็นไหมครับโดมีฟาซอน3 4 1โดมีฟาซอนมี โด มี เร 3 4 1มีมีเรโด โดมี ซอนซอนฟา ไป มีฟาซอน มีโด เร โด โอเคนะ ไปเป็นยกเล็กยกนิ้วมือไปเป็นระบบเลยยกทั้งชุด ที่สำคัญ นักเรียนต้องเข้าใจจังหวะแล้วก็โน้ต นิ้วมือก็คงไม่มีปัญหาขอให้จับจังหวะให้ได้ อีกครั้งหนึ่ง ลองโน้ตให้ได้เป็นจังหวะ เดี๋ยวครู ไปดูครูสาธิตการเป่าแล้วก็ฝึกตามกันไป ลองอีกรอบหนึ่งขออีกรอบ พร้อมยัง ว่า 1 2 3 4 1โดมีฟาซอน โดมีฟาซอน อย่าลืมหายใจโดมีฟาซอน มี โด มี เร 2 3 4 1มีมีเรโด โดมี ซอนซอนฟา มีฟาซอนมี โด เร โด แล้วก็เล่นอีกรอบหนึ่งก็เป็นเสียงสูง อีกรอบไหม พอเข้าใจนะอีกรอบ เพื่อเข้าใจจังหวะแล้วก็ลองโน้ตให้คล่องลองโน้ตให้คล่องก่อนอันดับแรก หลักการเลย ลองโน้ตให้เป็นจังหวะเข้าใจแล้ว เล่นได้ทันที เตรียม1 2 1 2 3 4 1โดมีฟาซอน โดมีฟาซอน โด มีฟาซอน มี โด มี เร2 3 4 1มีมีเรโด โดมี ซอนซอนฟา ไปมีฟาซอนมี โด เร โด โอเคเดี๋ยวไปดู วิธีการเล่น สาธิตให้ดูแล้วก็ ลองวางมือเล่นตาม พร้อมยังครับไปดูด้วยกัน พร้อมแล้วไป1 2 3ครับสวัสดีครับ พบกันอีกนะครับในเพลง WhenTheSaintsGoMarchingIn นะครับ เพลงนี้เดี๋ยวเรามาฝึกกัน ช้าๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวครูจะร้องโน้ตให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟัง พร้อมอย่างดูนะครับ 1 2 3 4 1 โดมีฟาซอน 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 มี โด มี เร มีมีเรโด โดมีซอนซอนฟา มีฟาซอนมีโด เรโด โดมีฟาซอน โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนมีโด มี เร มีมีเรโด โดมีซอนซอนฟา มีฟาซอนมี โด เรโด ลองฝึกเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นระบบนิ้ว ฝึกการ ยกมือข้ามเสียงจากเสียงกลางไปเสียงสูง ก็ขอให้เล่นกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในบทเพลงต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ ครับชมดูแล้วนะครับคงเล่นกันได้แล้ว พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ โน้ตไม่ยากเพลงนี้โน้ตมันน้อย ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้อาจจะงงตรงที่ว่าการย้าย แค่นั้นเองฝึกยกมือให้แม่น นี่ครูให้ดูอีกทีหนึ่ง อธิบายอีกครั้งหนึ่งสรุปให้ ฮะ เราอยู่ตรงนี้เราก็พยายามสไลด์ไปก็ได้ พยายาม ฝึกย้ายมือ อีกหน่อยเรามีเพลงช่วงนี้ช่วงเสียงมันอยู่ตรงนี้มาเชื่อมต่อเสียงสูงเราจะได้ย้ายมือเล่น ย้ายมือเป็นย้ายมือยกไปเลย โดเรมี นี่ โดเรมี โดเรมี ฝึกช้าๆก่อนเดี๋ยวมือมัน ย้ายคล่องไปเอง โดยใช้เพลงนี้แหละครับฝึก ถ้าร้องได้ จังหวะได้ ค่อยๆฝึกไปช้าๆก่อน ช่วงแรกก็ช้าๆไม่ต้องรีบโดมี อีกครั้งไหมบางคนอาจจะโอ้ไม่ทัน อ่ะ สรุปให้ช้าๆช้าๆแบบ slow slow พร้อมยัง เตรียม หนึ่ง สองสามสี่หนึ่งโดมีฟาซอล ช้าๆโด มีฟาซอล ไล่นิ้วตามเลยก็ได้ เตรียม โด มีฟาซอล มี โด มี เล มีมีเลโด โดมี ซอล ซอลฟา มีฟาซอล มี โด เล โด โอเคไม่ยาก IP2 สบายมาก นะครับขอให้เล่นกันได้ทุกคนนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ ภาคเรียนที่2 คิดว่า คงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ มาเจอกันทบทวนกันเล่นกันคงคล่องเลยคราวนี้ โอเคนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด รักษาสุขภาพ นะครับให้แข็งแรง อย่าเล่นกันสนกันมาก นะครับแล้วก็ขอให้ ฝึกกันได้คล่องๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในเพลงต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสู้ๆ IP2 สู้ๆนะครับแล้วพบกัน โอเคนะครับสวัสดีครับ